เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ
อ่าไป
Hiwaki Game Caster นะครับ
เอาเจอมันตกไปเองใช่
วันนี้เราก็อยู่กับรายการ เอ้ย วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟเวอร์คอสโมมินิเกมเซิร์ฟเวอร์เกมนะก็อยู่กับแขกรับเชิญหนึ่งคนนะก็คือคุณเต้
จิก้า
อย่าทำเสียงอย่างนั้นดิ มันหลอน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่เป็นเกย์นะครับ มันเป็นเกย์นะครับ
ไม่ใช่ครับ พี่ปอนเป็นเกย์ปะครับ
เห็นไหมครับ
ผมรู้นะท่านไอ้เอ้ย พี่ปอนไปไหนอะ
ลงไปด้านล่าง ด้านล่างมีกล่อง
รอข้าน้อยด้วย อย่าทิ้งฉันไว้
ที่กลางทาง
ทาง
ถ
เหลือพี่ปอนู
กทำถูก
ผมขอดิ
แล้ว ที่เธอเลือกเขาแล้วทิ้งฉันไว้ ที่ลำปาง
ตรง ทิ้งฉันไว้ ที่รูดาก
ถามเพื่ออะไร เฮ้ย ทางนี้ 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 กระโดดด้วยนะ
ฮึบมาแล้ว
คือผมอาจจะกระโดดได้ ตรงนี้ผมต้องกระโดดให้ได้ คือ spacebar ผมเสียนะครับ
พี่บอลมาดิครับซื้อคีย์บอร์ดสองร้อยเก้าสิบดิครับ เฮ้ย พี่ปอนมีอาหารปะ ยึดหน่อยครับขอขอเขาครับ
แล้วหน่อยเราความมือค่ะ คืออะไรวะ เฮ้ย เตรียมตัวนะสามสองหนึ่ง โอเค ตรงนี้ต้องงึกงึกงักงักหน่อย
ฮึบ
ตรงนี้ทาง
ไอดีแท้ป่ะพี่ปอนไอดีแท้ป่ะแท้
ไอ ดี แท้ไลเลสเพแม็กสองแปดเก้าแต่ว่ามันไม่ใช่ ไอ ดี แท้ผม มัน ไอ ดี แท้ใครก็ไม่รู้ ไปเจอมา
อ่ะ อ่ะเจอ
ในในมาคาสกิน ไม่รู้อะแต่มันบอกว่าเป็น
หมายถึงไอดี
ไอ ดี แท้
แบบที่เล่นเซิร์ฟฝรั่งได้เหรอ
เล่นแต่เล่นเซิร์ฟฝรั่งไม่ได้
เอ้า ก็ไม่ใช่ไอดีแท้ครับ เข้าใจ
ไม่รู้ แต่ในเซิร์ฟพี่แท็กบอกว่า ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี แท้ แย่แย่
แบ
แบแบแกแก แกแดแกแล แม่ธนูไปอะ
ฮะ
เมื่อกี้อุตส่าห์โยนธนูให้
อ้าวขอขอโทษครับ
มีอันหนึ่งมีอันหนึ่งมีอันหนึ่ง
โอเคโอเค รหัสลูกธนู
มีอยู่สามมีสามอัน กึมกึมกึมดืดดึมดึม
กึนกึนกึนตึนตึน เดินถอยหลังแบบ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 
เดินเดินหันข้าง
เอ้ย ผมทิ้งดาบไป
อะ
ผมเพิ่งทิ้งดาบ
ผม ผมยังผมจะยังไม่ปา Ender Pearl นะครับ
ค่อยปาตอนเจอศัตรู
จะบอกว่ามินิมินิเกมอันนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วเพิ่งจะสังหารไปสองเอง ชนะหนึ่งที
ผมสังหารสังหารเจ็ดชนะชนะสาม
ไม่ได้ละไม่ได้ละต้องไปปั๊มคิวแล้วตอนนี้
กระจอก
ตอนนี้แยกทางแยกทางแยกทางกันตอนนี้แยกทางกัน
รอด้วย เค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  จุบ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 เสียวตกจัง เคดับไฟครับลูกธนู
เคลูกธนู
ลูกธนูและแอปเปิลทอง ลูก มากคนเริ่มเหลือน้อยแล้วล่ะพี่
เหลือกี่คนแล้ว ห้า
ไอ้ตรงนั้นไม่กล่อง
บอกว่าแยกทางกันก่อน
ดูแล้วผมเห็นกล่องผมเลยมาทางนี้ เอาจริงๆนะตรงนี้ไม่มีใครเห็นกล่องเลยเหรอ โอ้ ของเทพๆทั้งนั้น
มีดาบไดมอนด์ไหมล่ะ
ไม่มีอ่ะผมใช้ดาบผมใช้ดาบไฟกับดาบหินสองอย่าง
ก็โหดแล้วผมเคย เล่นอยู่นี่ดาบไดมอนด์อันที่สอง
โอ้ ดีใจ
เอาไหมล่ะ
จังเลย เดี๋ยวผมหากล่องก่อนหากล่องไม่เจอ
มานี่มานี่มานี่
เฮ้ย ไหนอะ
เดี๋ยวกำลังวิ่งไป
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตกโอ้ปลายตีนปลายตีนกูเลย เอาจริงๆนะ
อยู่แถวๆนู้นอ่ะ
พี่ปอนอยู่ไหนอะเห็นชื่อแล้วล่ะแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
คือนายเห็นกล่องแล้วนายเปิดยังอะกล่องนั้นอะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เอ้ยกระเบื้อง
อุ้ยเสียวร่วงจัง
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ผมทิ้งของก่อน พี่ปอนลูกธนูไหมสักสิบอัน
มีอยู่สี่สิบ
โอ้โห แบ่งสักสิบอันไหมพวก
อืม
thank you ครับ แบ่งกันคนแบ่งผมสิบอันดิ
ไม่ได้
จะได้โอ้โห จะได้เท่าๆกันไง
นาย นายไม่ใช่
จะได้เท่าๆกัน
นายไม่ใช่นักแม่นธนู
นี่เหรอ จะรู้เนี่ย ไม่มีเข็มทิศเหรอถามจริง
มี ถ้าไม่มีแล้วเราจะรู้ได้ไงว่านายอยู่แถวไหน
ผมไม่มีเข็มทิศผมไม่ได้เลย
ฮือ ฮือ ไปหมู่บ้านที่ไปหมู่บ้านแห่งการติดไฟเหอะ
รอผมด้วย จ้าไหนอะ
กล่อง
พี่ปอนอยู่ไหนอะ ลงไปข้างล่างวะลงไปข้างล่างหรืออะไร อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โห
เออ
ดีนะกดชิปทัน
มาเร็ว เอาเข็มทิศไป
โอ้
เอ้ยเกือบล่วงดีนะขึ้นมาได้ ไม่รู้ทำไม
เข็มทิศทั้งสองอัน
ทำถูกแล้ว เอ้ย เอ้ยอืมโดนจนได้
เอาจริงๆนะถ้าเกิดผมแม่นธนูอ่ะมี
อ๋อ
ตายปะ
เฮ้อ มันต้องติดไฟด้วยเฮ้ย แบบต้องมันต้องเดินผ่านไฟ
โอ้โอ้โอ้
เพื่อเปิดกล่อง เคได้ได้ได้ชุดเหล็กมาครบชุดแล้ว
เกือบตายแล้วล่ะ
แล้วก็ดาบ diamond อีกอันนึง แล้วก็ลูกธนูอีกยี่สิบอัน
ผมเกือบตายแล้วเนี่ย เกือบตายแล้วเนี่ยจะขึ้นไปไงเดี๋ยววะเนี่ยโอ้โห เตียงเลยเว้ย อาจารย์เกือบตก นี่กูขึ้นมาทำไมวะเนี่ย
ขึ้นมาทำแมวอะไรเอานี่ไป
ไหน มีแล้วอ๋อ
จะตายแล้วเนี่ยเหลือสองหลอดเนี่ยอื้อถ้าล่วงไปนี่ตายแน่นอน
อีกกืออีกกืออีกกือตีขึ้นมาทำไมอีกกือ แย่ thank you ครับ
ยาทั้งหลายรูปแบบ
อีกกือไตโอ้โห พี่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 ปอน
ครับ
เห็นไหมเนี่ย ข้างล่างเนี่ยพี่ปอนไม่เห็นกล่องตรงนี้เหรอถามจริง
ทำไม ไม่เห็นไม่เห็น
โอ้โหแบบของโคตรแรแต่ละอันน่ะ
โอ้โห โอ้โห
ของเต็มตัวเลยเนี่ย
สุดยอดอะกล่องเนี้ย อาหารมาอาหารมาสตูมา ครบละครบเครื่องละครบเครื่อง ครบเครื่องเรื่องอาหาร
ครบเครื่อง เฮ้ยมาผมพร้อมแล้ว
ใน furnace ไม่มีของเหรอ
ออกไปไปไปเริ่มหาคนกัน
อุ๊ยดาบ diamond เยอะเบย
ผมมีดาบ diamond สองสามอันแล้วเนี่ย
มีสี่อันอะแต่ว่าอยู่ในกล่องไม่ได้เอามา มันเปลืองที่
โอเคครบแล้วผมครบทั้ง ครบแล้วไปยังไงผมยัง
แป๊บนึงจัดเรียงของก่อน
จะเริ่ม ผมเลี้ยงของเรียบร้อยแล้ว ผมจะชอบเอาอันนี้ไว้ตรงนี้โอเค ครบแล้ว
แยกทางแยกทางแยกทาง
โอเคแยกทางผมไปทางขวา
ผมผมก็ต้องไปทางขวาดิเพราะทางซ้ายไปแล้ว
เออ จะแยกทำไมวะ
ก็เดี๋ยวเขาแยกทางกันตรงอื่นไง
เออ เกือบตกนะเนี่ยเมื่อกี้ดีนะกดชิปทันโอ้โห อือ
อ้าว ถ้าเกิดเราฆ่ากันเองแล้วตายไปหนึ่งคนก็
ไอรอน เหลือสาม
แล้วขอไปทางขวา
โอเคผมไปทางซ้าย แล้วก็มาเจอกันตรงนี้นะ
ไงก็ได้ แต่ของเริ่มแบบอาหารเนี่ยอาหารอาหารอาหาร
เต็มตัวเลยด้วย
ของนายก็ลูกธนูไง ไม่ได้แอมครับ
ไม่ได้รับประแดกผมหรอกครับ ผมนี่กด spacebar รัวๆเลย เฮ้ยเจอกล่อง
อือหือ
ชึบ
เจอกล่องไม่เจออาหารครับ
โอ้ ใช่เหมือนผมเลย เจอแต่เจอแต่ดาบ
เออ มีแต่ดาบทองดาบ diamond
เออ
อือหือ
แล้วคนเขาไปอยู่ไหนกันหมดวะอยากรู้จัง สงสัยสองสองคนนั้นมันต้องทีมกันแน่นอน
อืม
ทีมสอง งั้นก็
โอ้งานเข้าแล้วไง
ผมอยู่ในบ้านผีสิงเนี่ย
ขอ ขอเหอะ ขอให้ไปกล่องนู้นแล้วเจอกับ Ender Pearl อันนึงล่วง ตาก่อน
อ้าว ไปด้วย
ปลาแล้วมันติดหลัง ปลาแล้วมันติด
ผมไปด้วยพี่
เอ้า นายจะฆ่าตัวตายทำไม
ผมเป็นเพื่อนพี่ไง วะ
โอเค ออกออกนะครับ ก็สำหรับเกมนี้แล้วก็จบลงไปนะที่นี้นะ ก็สำหรับเกมนี้นะก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวกดหยุดคลิป